สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่ 218 ความเดิมกับตอนที่แล้วกำลังไคลแม็กซ์เลยจู่ๆก็ มีผู้ถูกเลือกนะไม่รู้มาทำไมเหมือนกันเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละครเนื้อเรื่องระดับพลังความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 218 อสูรหมื่นฟุต เสียงลมกระโชกแรงดังขึ้นอย่างต่อเนื่องบนท้องฟ้าขณะเดียวกันก็มีเงาแสงเรืองรองจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นเงาเหล่านั้นได้หยุดลง ร่างหลายร่างยืนอยู่ตรงหน้าพร้อมกับพลังหยวนอันทรงพลังพุ่งออกมาจากร่างกายของพวกเขาในขณะที่ดึงดูดความสนใจจากสายตาจำนวนมากโจหยวนเห็นใบหน้าอันคุ้นเคยท่ามกลางเหล่านั้นซูชิง ลีชิงซาน เยเกอร์ เห็นได้ชัดว่าเขาคือผู้ถูกเลือกจากยอดเขาทั้งห้า เหล่าศิษย์แห่งยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังโจมตีเหล่าศิษย์ยอดเขาแห่งดาบก็อดไม่ได้ที่จะหยุดมองจ้องมองไปยังท้องฟ้าที่ห่างไกลด้วยความตื่นตระหนก พวกเขานั้นตกใจยังเห็นได้ชัดกับการมาถึงของยอดเขาทั้งห้าที่เหลือ พวกเขาไม่เข้าใจว่าเหตุใดผู้ถูกเลือกจากยอดเขาทั้งห้าจึงมาที่นี่อย่างกระทันหันเมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าผู้ถูกเลือกก็รีบมองไปที่สนามรบในทันทีใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความตื่นตะลึงเมื่อเห็นว่ายอดเขาแห่งดาบอยู่ในสภาพน่าสมเพช เยเกอร์อดไม่ได้จะพูดออกไปด้วยน้ำเสียงตกตะลึงว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบอยู่ที่ไหนกัน หรือว่านี่คือทั้งหมดแล้วหรือ ก็จะอะไรได้อีกแล้วก็พวกเขาถูกกำจัดไปหมดแล้วไงซูชิงตอบด้วยท่าทีเคร่งขรึมขณะลูบศีรษะร้านมันวาวของตนเอง ถูกกำจัดโดยศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ไม่กี่คนน่ะเหรอมุมริมฝีปากของเยเกอร์กระตุกก็มีผู้หญิงที่โหดร้ายอยู่ด้วยเจ้าคิดว่ายอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จะเป็นเป้าหมายที่ง่ายหรือไง ซูชิงแอบมองไปทางทิศทางของเยาเยาขณะที่เขาทำปากยื่นก่อนที่เขาจะพูดอย่างเยาะเย้ยว่าดูเหมือนว่าคงเซิ่งจะโดนนางจัดการอยู่เหมือนกันเยเกอร์กรอกตาไปมาอย่างไม่เข้าใจเจ้าหยุดพูดนางว่าโหดร้ายได้แล้วยอดเขาแห่งดาบมีแต่ต้องโทษตนเองเท่านั้นซูชิงตอบกลับด้วยการกรอกตา ตอนเนี้ยเจ้าแทบจะลืมความเจ็บปวดในอดีตไปแล้วเพราะบาดแผลของเจ้าได้หายดีแล้วไงปีศาจสาวนั่นไม่แม้แต่จะกระพริบตาเลยตอนที่ขายพวกเราน่ะถ้าไม่ใช่เพราะความพยายามอันกล้าหาญของข้าแล้วก็เจ้าคิดว่าเจ้าจะกลับมาได้แบบมีชีวิตเหรอเยเกอร์ยิ้มและพูดว่า ก็เจ้าชอบเกียจค้านอยู่เสมอแน่นอนว่านางไม่สามารถทนกับเจ้าได้หรอกซูชิงพูดอย่างจริงใจ นี่เจ้าเรียกสิ่งนั้นว่าเกียจคร้านหรือไงข้าพยายามอย่างเป็นมิตรอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเราอยู่ภายนอกนิกายการแบ่งสมบัติอย่างเท่าเทียมดีกว่าการต่อสู้ที่เหนื่อยล้าลีชิงซานขยับตัวเข้าไปใกล้และจ้องมองพวกเขาทั้งสองอย่างเย็นชาขณะที่นางตำหนิว่า พวกเจ้าทั้งสองหยุดพูดกันได้แล้วกลับเข้าเรื่องกันสักที หลังจากเสร็จสิ้นนางมองลงมาด้านล่างขณะที่ความตื่นตะลึงปรากฏในดวงตาของนางนางรับรู้ได้อย่างเป็นธรรมชาติว่ายอดเขาแห่งดาบกำลังใช้กำลังทั้งหมดเพื่อกำจัดยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ ไม่คาดคิดเลยว่ายอดเขาแห่งดาบที่ถือว่ามีข้อได้เปรียบอย่างแน่นอนจะต้องประสบกับความสูญเสียร้ายแรงเช่นนี้โจหยวนและเยาเยาทั้งหน้าเกรงขามจริงๆแม้ว่าหลี่ชิงซานจะค่อนข้างแน่ใจว่าค่ายกลขนาดยักษ์เป็นฝีมือของเยาเยาแต่โจหยวนก็มีส่วนช่วยบางอย่างอย่างแน่นอนแม้ว่ายังค่อนข้างยากที่จะเชื่อว่าการทำงานร่วมกันของพวกเขาทั้งสองจะก่อให้เกิดความโกลาหลกับยอดเขาแห่งดาบขนาดนี้ ในขณะที่โจหยวนจ้องมองผู้ถูกเลือกจากทางด้านล่างด้วยความงุนงงเขาลอยขึ้นไปในอากาศเพื่อเข้าใกล้พวกเขาและถามว่า ทำไมพวกเจ้าถึงมาที่นี่กันสายตาของเขาจับจ้องไปที่ร่างอื่นๆขณะที่แววตาจริงจังปรากฏในดวงตาของเขานอกจากซูชิงลีชิงซานและเยเกอร์ผู้ถูกเลือกคนอื่นๆทั้งหมดก็อยู่ที่นี่ด้วยนี่ไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถละเลยได้ลีชิงซานมองไปทางโจหยวนแล้วพูดเบาๆเรามาที่นี่เพื่อหารือเรื่องบางอย่างนางหยุดชะงักชั่วขณะหันไปทางสนามรบของเยาๆแล้วพูดต่อ พาขงเซิ่งและเจ้าจูมาด้วยกันก่อนได้หรือไม่คำพูดหลี่ชิงซานถูกส่งไปยังหูของขงเซิ่งและเยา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 ตกใจเล็กน้อยและประหลาดใจกับการมาถึงของผู้ถูกเลือกทั้ง8เช่นกันแต่นางไม่ได้เห็นด้วยในทันทีหันไปมองโจหยวนเพื่อขอความเห็นจากเขาโจหยวนเงียบไปชั่วขณะก่อนจะพยักหน้าขงเซิ่งและเจ้าจูจะต้องใช้เวลานานในการจัดการกับพวกเขาเพียงแต่ตอนนี้แค่ต้องปกป้องค่ายกลและป้องกันไม่ให้คู่ขงเซิ่งไปทำลายมันก็พอเยาเยาสะบัดข้อมือของนางเบาๆทำให้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยอัคราสายฟ้าและเปลวเพลิงสลายไปโดยการโบกมือของนางทุนที่อยู่ไกลออกไปก็พุ่งกลับมาเช่นเดียวกัน ฟุบ ด้วยข้อตกลงสงบศึกชั่วคราวขงเซิ่งและเจ้าจูก็ได้มารวมตัวกันอีกครั้งแต่การแสดงออกของพวกเขาในตอนนี้ค่อนข้างน่าเกลียดเจ้าจูพูดอย่างเย็นชา โจหยวนปล่อยศิษย์ยอดเขาแห่งดาบของข้าไปซะโจหยวนเพียงแค่มองเขาอย่างไม่ใส่ใจก่อนจะเพิกเฉยเจ้าจูไม่สามารถช่วยอะไรได้นอกจากโกรธมากกับการกระทำที่ใส่เขาเช่นนี้เยเกอร์พูดขึ้น อย่าโกรธไปเลยข้าหวังว่ายอดเขาทั้งสองจะระงับความขัดแย้งของเจ้าก็ไว้ก่อน หยุดเหรอพวกเขากำจัดศิษย์ยอดเขาแห่งดาบไปหลายพันคนโจหยวนยังกำจัดไปลี่เจ๋อเจ้ากำลังบอกให้ข้าหยุดเรื่องนี้ไว้หรือไงเจ้าจูหัวเราะด้วยความโกรธคำพูดของเขาทำให้ผู้ถูกเลือกหันไปมองโจหยวนด้วยความประหลาดใจในทันทีในความเห็นของพวกเขาแม้ว่าโจหยวนจะเป็นศิษย์เอกของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์แต่เขาน่าจะเป็นศิษย์เอกที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาศิษย์เอกของยอดเขาทั้งเจ็ดพวกเขาไม่คิดเลยว่าโจหยวนจะสามารถกำจัดไปลี่เจ๋อออกไปได้ ชายผู้สามารถปราบปีศาจน้อยได้ ก็คงเป็นคนที่พิเศษมากจริงๆนั่นละแต่ซูชิงก็ไม่ได้รู้สึกประหลาดใจท่าทางของเขาแสดงออกถึงการบอกว่าเขาได้เข้าใจเรื่องนี้มาโดยตลอดคำพูดของเขาได้ดึงดูดความสนใจของเยาเยาในทันทีกันได้เสียงใสราวกับน้ำพุบนภูเขาดังขึ้นอย่างเย็นชา เจ้าเรียกใครว่าปีศาจน้อยสีหน้าซูชิงเปลี่ยนเป็นแข็งทื่อขณะที่เขารีบพูด ข้าพูดผิดไปข้าหมายถึงนางฟ้าตัวน้อยคงเซิงพูดในทางเย็นชา พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่กันยอดเขาแห่งดาบหรือไม่ก็ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จะต้องออกจากพิธีทะเลสาบหยวนในวันนี้เยาเยากล่าวอย่างตรงไปตรงมา นั่นเป็นยอดเขาแห่งดาบอย่างแน่นอน ก็ลองดูสิเจ้าจูกล่าวอย่างโกรธจัดโฮกทุนทุนส่งเสียงคำรามอันล้ำลึกขณะดวงตาของมันจ้องไปที่เจ้าจูรัศมีแห่งความน่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นจากร่างของมันทำให้ดวงตาเจ้าจูสั่นไหวขณะที่เขารีบทำท่าป้องกันเรชิงซารู้สึกปวดหัวเมื่อเห็นว่าทั้งสองฝ่ายกำลังจะพุ่งเข้าหากันอีกครั้ง เรามาที่นี่เพื่อหยุดไม่ให้ทั้งสองฝ่ายทำอะไรเกินเลยไปมากกว่านี้ หลี่ชิงซานเกิดอะไรขึ้นเหรอโจหยวนถามด้วยสีหน้าขมวดคิ้ว ขณะที่พวกเจ้ากำลังต่อสู้กันอยู่พวกเราก็ได้ค้นพบสิ่งผิดปกติขนาดยักษ์ในทะเลสาบหยวน หากการคาดเดาของเราไม่ผิด สิ่งผิดปกติขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นในพิธีนี้ ผู้พูดก็คือชายหนุ่มรูปร่างสูงผมของเขากระจายไปทั่วไหล่ทำให้เขาดูยุ่งเหยิงสายตาโจหยวนหยุดอยู่ที่ชายหนุ่มที่ผิวของเขาดูราวกับมีประกายคล้ายกับหยกน่าแปลกใจที่ผิวของเขาบริสุทธิ์ยิ่งกว่าผิวหยกของโจหยวนบ่งบอกว่าร่างกายของชายหนุ่มผู้นี้แข็งแกร่งและเปี่ยมไปด้วยพลังผิวหยกของเขามีต้นกำเนิดมาจากร่างศักดิ์สิทธิ์ในตำนานในนิกายชางซวนมีเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้นที่สามารถฝึกฝนศาสตร์หยวนที่แข็งแกร่งกว่าตัวเขาได้ซึ่งก็คือยอดเขาหงหยามีศิลปะร่างศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่แท้จริงคนที่อยู่ตรงหน้าเขาชัดเจนว่าเป็นผู้ถูกเลือกอันดับที่4สางซุยซิว สิ่งผิดปกติขนาดยักษ์เหรอโจหยวนตกตะลึงไปชั่วขณะแต่ก็ตระหนักได้อย่างรวดเร็วน่าจะหมายถึงสัตว์อสูรน้ำลีชิงซานพูดช้าๆถ้าเราคาดไม่ผิดสัตว์อสูรน้ำที่ปรากฏในครั้งนี้ มันคงจะยาวถึง10,000 ฟุต สัตว์อสูรน้ำขนาด10,000 ฟุต ครั้งนี้ไม่ใช่โจหยวนคนเดียวแสดงท่าทีแม้แต่ขงเซิงและเจ้าจูเองก็หายใจไม่ออกโดยไม่ได้ตั้งใจโดยปกติแล้วสัตว์อสูรน้ำที่มีความยาว1,000 ฟุตก็สามารถบรรลุพิธีชำระแปดมังกรได้และต้องมีผู้ถูกเลือกจึงจะสามารถสังหารมันได้ดังนั้นเห็นได้ว่าสัตว์อสูรน้ำดังกล่าวนั้นทรงพลังมากเพียงใดแต่ตอนนี้สัตว์อสูรน้ำมีความยาว10,000 ฟุตได้ปรากฏตัวขึ้น สัตว์อสูรน้ำขนาด10,000 ฟุตปรากฏตัวเพียงครั้งเดียวเมื่อ100 ปีก่อน และผลก็คือศิษย์จากยอดเขาทั้งเจ็ดถูกกำจัดทั้งหมดหลี่ชิงซานจ้องมองไปที่โจหยวนเยาเยาขงเซิ่งและเจ้าจู เพราะฉะนั้นแล้ว พวกเราจึงรีบมาที่นี่ โดยหวังว่าพวกเจ้าจะวางความขัดแย้งกันไว้ เพื่อที่ทั้งเจ็ดยอดเขาจะร่วมมือกันต่อสู้กับสัตว์ประหลาดแห่งน้ำนั่น บนท้องฟ้าสูง ทุกคนตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อได้ยินข่าวเกี่ยวกับสัตว์อสูรน้ำหมื่นฟุตที่มีพลังน่าสะพรึงกลัว ผู้ถูกเลือกคนใดก็ตามที่เผชิญหน้ากับมันเพียงลำพัง ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องหลบหนี ลีชิงซานจ้องมองโจหยวนแล้วเยาๆพูดอย่างช้าๆว่า สัตว์อสูรน้ำหมื่นฟุตมีความฉลาดมาก สามารถสั่งการสัตว์อสูรน้ำอื่นๆได้ เมื่อมันปรากฏตัว มันจะเริ่มล้อมและทำลายยอดเขาทั้งเจ็ดของเรา ซึ่งทำให้ศิษย์ยอดเขาทั้งเจ็ดถูกกำจัดไปเมื่อ100 ปีก่อน ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงชะตากรรมเดียวกันนี้ เราจึงสรุปได้ว่ายอดเขาทั้งเจ็ดจะต้องร่วมมือกัน และที่สำคัญที่สุด ผู้ถูกเลือกทั้งหมดจะต้องรวมพลังกันเพื่อเอาชนะสัตว์อสูรน้ำขนาดยักษ์ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงมาที่นี่ โจหยวนขมวดคิ้ว รู้สึกปวดหัวขึ้นมาในทันที เขาไม่ทันตั้งตัวกับการปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันของสัตว์อสูรน้ำหมื่นฟุต แม้ว่าโจหยวนจะไม่เคยเห็นมันมาก่อน แต่มันก็อันตรายอย่างมากแน่นอน เขาเคยประสบกับแรงกดดันจากสัตว์อสูรน้ำพันฟุตมาแล้ว ถ้าสัตว์อสูรน้ำพันฟุตเป็นภัยคุกคามขนาดนั้น สิ่งมีชีวิตขนาดหมื่นฟุตจะยิ่งน่ากลัวขนาดไหน หากไม่จัดการเรื่องนี้อย่างดี พวกเขาอาจจะไม่สามารถรอให้พิธีทะเลสาบหยวนสิ้นสุดลงได้ เหล่าศิษย์ทั้งหมดจะถูกสัตว์อสูรน้ำขนาดยักษ์ตัวนั้นกำจัดจนหมดสิ้นซะก่อน หากเป็นอย่างนั้นจริงๆ พิธีนี้คงกลายเป็นเรื่องตลกไปเลย ดวงตาของเซิงกระพริบในความคิดชั่วขณะหนึ่งก่อนที่เขาจะพูด เราสามารถช่วยได้ แต่มีเงื่อนไขบางประการ ปล่อยศิษย์ยอดเขาแห่งดาบที่ติดอยู่ในค่ายกลทั้งหมดทันที ในขณะที่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ไม่เพียงแต่จะต้องคืนแก่นอสูรที่พวกเขาเอาของเราไป แต่ยังต้องให้ค่าตอบแทนเพิ่มเติมอีกด้วย โจหยวนหัวเราะในทันทีเมื่อได้ยินเช่นนี้ หยุดพูดจาเหลวไหลได้แล้วศิษย์พี่ของเซิง ถ้าเช่นนั้นพวกเราไปสู้กันต่อดีกว่า นี่มันเรื่องตลกอะไรกัน ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัด แต่ถึงอย่างนั้นคงเซิงกลับมีหน้าตาที่กล้าแสดงเงื่อนไขเช่นนั้นออกมา เจ้าจูได้พูดอย่างเย็นชาว่า พวกเราทุกคนเป็นผู้ถูกเลือกที่นี่ แล้วศิษย์เอกอย่างเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาพูดที่นี่ โจหยวนยังคงสงบนิ่ง ไม่สนใจที่จะตอบกลับในครั้งนี้ ขณะที่เขาโบกมือและพูดว่า ทุนทุน จัดการเขาซะ โฮกต่อหน้าคนนอก ทุนทุนจะแสดงความเคารพต่อโจหยวนอย่างมาก มันส่งเสียงคำรามดังสนั่นขณะที่ร่างใหญ่โตของมันกระโจนไปด้านหน้า แสงสีดำส่องประกายบนกลเล็บอันแหลมคม มันฉีกผ่านอากาศฟันใส่เจ้าจูอย่างโหดร้าย การแสดงออกของเจ้าจูเปลี่ยนไปในทันที เขาสร้างผนึกด้วยมืออย่างรวดเร็ว พลังหยวนพุ่งไปด้านหน้าแปลงเป็นดาบคู่ พุ่งออกไปเพื่อเผชิญหน้ากับกรงเล็บของทุนทุน กริ๊ง คลื่นกระแทกอันบ้าคลั่งพุ่งออกไปพร้อมกับเสียงอันดังกึกก้อง ดาบแตกสลายภายใต้กรงเล็บของทุนทุนขณะที่ร่างเจ้าจูถอยกลับอย่างรวดเร็ว โดยทิ้งระยะห่างของทุนทุนเอาไว้ เขาจ้องมองโจหยวนดุร้ายราวกับพายุ นอกจากนี้ขงเซิ่งยังตะโกนอย่างเย็นชา โจหยวนกันหยวนในมือของเยาเยาสั่นไหว ขณะที่อัคราหยวนก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว โคจรรอบร่างกายของนางพร้อมจะโจมตีขงเซิ่งได้ทุกเมื่อ การต่อสู้กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างพวกเขาอีกครั้ง หยุดได้แล้ว ผู้ถูกเลือกคนอื่นๆร้องออกมาเพื่อหยุดพวกเขาเอาไว้ ท่าทีโจหยวนยังคงนิ่งเฉยขณะที่กล่าวว่า ศิษย์พี่ทั้งหลาย พวกท่านไม่คิดจะรวบรวมพลังของผู้ถูกเลือกทั้ง10เพื่อจัดการกษัตริย์อสูรน้ำหมื่นฟุตหรือไง ไม่มีปัญหาหรอก เยาเยาและทุนทุนมีความสามารถที่จะแทนที่พวกเขาทั้งสองได้ หลี่ชิงซานตอบอย่างช่วยไม่ได้ ผู้ถูกเลือกอีก2คนจะช่วยเพิ่มโอกาสของเรา โจหยวนกล่าวอย่างใจเย็น ถ้าอย่างนั้นข้าก็คงต้องรบกวนศิษย์พี่ทั้งหลาย ให้คำแนะนำศิษย์พี่ขงเซิ่งให้มองดูสถานการณ์ปัจจุบันให้ดีสักก่อน ข้าหวังว่าคำขออะไรสาระในก่อนหน้านี้ จะไม่มีใครพูดถึงมันอีก เพราะคนที่กำลังอับอายก็คือตัวพวกเขาเอง เราสามารถปล่อยศิษย์ที่เหลือของยอดเขาแห่งดาบได้ แต่แก่นอสูรนั้นได้รับมาอย่างถูกต้องโดยสิทธิ์ของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ของเรา สำหรับเรื่องค่าตอบแทน ยอดเขาแห่งดาบพยายามกดขี่เราด้วยจำนวนที่เหนือกว่า ดังนั้นข้าจึงบอกได้เพียงว่า พวกเขาต้องโทษตนเองเท่านั้น ความโกรธลุกโชนในดวงตาของเซิ่งขณะจ้องเขม็งไปที่โจหยวน โจหยวนไม่ถอนสายตากลับ แต่กลับสบตาด้วยความเย็นชาเข้มข้นไม่แพ้กัน ลีชิงซานเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่นางจะหันไปมองขงเซิ่งและพูดว่า ขงเซิ่ง พิธีทะเลสาบหยวนยังไม่จบ แก่นอสูรหยวนที่หายไปสามารถไล่ล่ามันกลับคืนมาได้ ยอดเขาทั้งห้าของเราก็สามารถชดเชยให้พวกเจ้าได้เล็กน้อย แน่นอนว่านั่นขึ้นอยู่กับเงื่อนไขว่าพวกเจ้าจะให้การสนับสนุนเต็มที่ในการจัดการกษัตริย์อสูรน้ำหมื่นฟุตหรือไม่ เยเกอร์ยิ้มขณะที่เขากล่าวว่า ขงเซิ่งที่เป็นการแสดงความปรารถนาดีของพวกเราแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับศิษย์ทั้งหมด หากพวกเราถูกกำจัดทั้งหมดเพราะการไม่ร่วมมือของยอดเขาแห่งดาบ ข้ากลัวว่ายอดเขาทั้งหมดจะโกรธแค้นพวกเจ้า มันคงไม่มีประโยชน์อะไรที่ต้องเผชิญกับความโกรธแค้นของคนส่วนใหญ่ สีหน้าของเซิ่งเปลี่ยนเป็นหน้าเกลียดเล็กน้อย เยเกอร์ เจ้ากล้าขู่ข้าเหรอ เยเกอร์ส่ายหัวและหัวเราะเบาๆ ข้ามั่นใจว่าเจ้าน่าจะเข้าใจถึงผลที่ตามมาดี คงเซิ่งเงียบไป หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความหงุดหงิด เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าแผนการจะทำลายยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จะจบลงด้วยการที่ยอดเขาแห่งดาบตกอยู่สภาพน่าสังเวชเช่นนี้ เขารู้ว่าเยเกอร์ไม่ได้พูดผิดอะไร หากยอดเขาทั้งเจ็ดถูกทำลายเพราะยอดเขาแห่งดาบ ใครๆก็สามารถจินตนาการได้อย่างง่ายดายว่าศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบจะไม่ได้รับการต้อนรับในอนาคตมากแค่ไหน ความคิดต่างๆผุดขึ้นในใจของเซิงในที่สุดเขาก็สูดหายใจเข้าลึกระงับความรู้สึกหงุดหงิดในใจ เสียงหนึ่งเล็ดลอดออกมาจากร่องฟันของเขา ปล่อยพวกเขาซะ โจหยวนหัวเราะเบาๆและพยักหน้าให้เยาๆด้วยการสะบัดพู่กันเบาๆอักขระหยวนจำนวนมากก็ตกลงมาตกลงบนค่ายกลสวรรค์สับสนค่ายกลเริ่มสั่นไหวทันทีก่อนจะสลายไปอย่างช้าๆเมื่อมันหายไปศิษย์ที่ติดอยู่ก็รีบลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าในทันทีสุดท้ายแม้แต่ศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบก็ยังเหลืออยู่ไม่ถึง 1,000 คนเมื่อเห็นความสูญเสียครั้งใหญ่เช่นนี้ใบหน้าของเซิงและเจ้าจูก็อดไม่ได้จะกระตุกขึ้นผู้ถูกเลือกคนอื่นๆก็แอบเลียริมฝีปากเช่นเดียวกันพวกเขาหันไปมองโจหยวนแล้วเยาๆอีกครั้งอย่างไม่ได้ตั้งใจทั้งสองคนนี้ช่างโหดร้ายจริงๆพวกเขาได้กำจัดศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบไปหลายพันคนลีชิงซานถอนหายใจโล่งอกเล็กน้อยขณะที่นางกล่าวว่า ถึงแม้สัตว์อสูรขนาดยักษ์หมื่นฟุตจะน่าเกรงขามแต่เราก็อาจจะจัดการมันได้ตราบใดที่เราร่วมมือกัน แน่นอนว่า นางหยุดคิดสักครู่และหันไปมองที่ซูชิงในทันที ข้าหวังว่าเจ้าซูชิงจะทุ่มเทเต็มที่เช่นกันซูชิงตกตะลึงกับคำพูดเหล่านี้ก่อนที่ใบหน้าหล่อเหลาแต่ไร้คิ้วของเขาจะเปลี่ยนเป็นสีหน้าเคร่งขรึมขณะที่เขาพูดอย่างเที่ยงธรรมว่า ชิงซานข้าต้องประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่าข้าไม่เคยเกียจค้านมาก่อนและได้ทุ่มสุดตัวในการต่อสู้ทุกครั้งหากเจ้าใส่ร้ายข้าอีกข้าจะยื่นเรื่องร้องเรียนต่อเจ้าต่อยอดเขาคุกสายฟ้าเลยผู้ถูกเลือกคนอื่นๆเพียงแค่ยิ้มจางๆเพื่อตอบสนองการโต้แย้งอย่างเร่าร้อนของเขาดวงตาของพวกเขาบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าพวกเขาคงโง่ถ้าจะเชื่อมีเพียงสาวผิวขาวสง่างามคนหนึ่งในชุดสีน้ำเงินเท่านั้นที่กัดริมฝีปากและพูดด้วยเสียงแผ่วเบาว่า ข้าเชื่อเจ้านะนางคือผู้ถูกเลือกอีกคนจากยอดเขาชางส่วนนางมีชื่อว่าซูชิวซูชิงมองไปที่ซูชิวด้วยความขอบคุณและกล่าวว่า น้องซูชิวช่างมีทัศนคติที่ดีเยี่ยมสมกับเป็นสมาชิกของยอดเขาชางซวนใบหน้าเล็กๆอันงดงามของซูชิวแดงเล็กน้อยขณะที่นางก้มศีรษะลงอย่างเขินอายไม่กล้าที่จะมองไปที่ซูชิงลีชิงซานเหลือบมองคนก่อนหน้าอย่างช่วยอะไรไม่ได้ทำไมนางถึงมองไม่เห็นความรู้สึกที่ซูชิวมีต่อซูชิงในท้ายที่สุดลีชิงซานทำได้เพียงส่ายหัวก่อนจะหันไปทางฝูงชน เมื่อพวกเราตกลงกันได้แล้วยอดเขาต่างๆจะรวบรวมศิษย์ของตน และจะพบกันอีกครั้งในการหารือเกี่ยวกับกลยุทธ์ของเราในการจัดการกับสัตว์อสูรน้ำขนาดยักษ์นั้น เราต้องร่วมมือกันในภารกิจนี้หากไม่เช่นนั้นแล้วในไม่ช้า เราจะได้ร่วมชะตากรรมเหมือนกับศิษย์เมื่อ100 ปีก่อนผู้ถูกเลือกอดไม่ได้จะตัวสั่นเมื่อนึกถึงฉากนั้นก่อนที่จะพยักหน้าสัตว์อสูรหมื่นฟุตนั้นจะต้องตายอย่างแน่นอนบนเกาะขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่พื้นที่ใจกลางของทะเลสาบหยวนขณะนี้ที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่พลุกพล่านที่สุดศิษย์ทั้งหมดจากยอดเขาทั้ง7มารวมตัวกันอยู่ที่นี่เห็นได้ชัดว่ากำลังวางแผนจะร่วมมือกันเพื่อรับมือวิกฤตที่ใกล้จะเกิดขึ้นในบรรดายอดเขาทั้ง7ที่รวมตัวกันมีศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบเท่านั้นที่รู้สึกไม่พอใจ ศิษย์จากยอดเขาอื่นๆนั้นมองไปที่พวกเขาด้วยท่าทางแปลกๆและมักจะเห็นคนอื่นชี้และกระซิบเมื่อพวกเขาเดินผ่านไปทำให้ศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบนั้นหงุดหงิดเป็นอย่างมากแต่ไม่มีอะไรที่พวกเขาจะพูดตอบโต้ได้แม้แต่ตัวพวกเขาเองก็ไม่คาดคิดว่าศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบเกือบหมื่นคนและผู้ถูกเลือก2คนศิษย์เอก1คนจะพ่ายแพ้ต่อยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์อย่างน่าสมเพชเช่นนี้เรื่องนี้ทำให้พวกเขานั้นอับอายจริงๆตรงกันข้ามกับความบูดบึ้งของยอดเขาแห่งดาบเหล่าศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์พบว่าสถานะของพวกเขาดูเหมือนจะเพิ่มอย่างมากในอดีตพวกเขาค่อนข้างไร้ตัวตนในสายตาของศิษย์คนอื่นๆไม่มีใครสนใจพวกเขาเลยในความเป็นจริงเมื่อได้รับภารกิจในนิกายศิษย์คนอื่นๆก็จะหาข้ออ้างเพื่อวิ่งหนีเมื่อพวกเขาได้ยินว่าเพื่อร่วมทีมมาจากยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ซึ่งนี่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เหล่าศิษย์ของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์นั้นโกรธเคืองเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วทัศนคติของศิษย์คนอื่นๆนั้นดีขึ้นมากในตอนนี้ซึ่งทำให้ศิษย์ของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ทั้งมีความสุขและรู้สึกขอบคุณ แน่นอนว่าความขอบคุณของพวกเขาไม่ได้มุ่งไปที่ศิษย์ชั้นยอดคนอื่นๆแต่เป็นที่โจหยวนและเยาเยาเหล่าศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ทุกคนต่างเข้าใจว่าหากไม่มีสองคนนี้ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ก็คงไม่สามารถท้าทายยอดเขาแห่งดาบ และการท้าทายยอดเขาแห่งดาบนั้นก็เป็นเพียงแค่ความฝันด้วยเหตุนี้เหล่าศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จึงรู้สึกดีใจมากที่โจหยวนได้กลายมาเป็นศิษย์เอกของพวกเขา บนยอดเขาที่สูงสุดใจกลางเกาะมีการสร้างศาลาชั่วคราวขึ้นในสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นสถานที่ที่ซูชิงลีชิงซานและผู้ถูกเลือกคนอื่นๆศิษย์เอกจากยอดเขาต่างๆก็มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ศาลาแห่งนี้เป็นการรวมตัวของศิษย์ที่ดีที่สุดจาก7ยอดเขาภายในศาลามีรูปร่างเหมือนจอแสงที่เปลี่ยนเป็นแผนที่ใบหน้างดงามของรีชิงซานดูเคร่งขรึมขณะที่นางชี้ไปที่จุดหนึ่งทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของแผนที่นั้น สัตว์อสูรยักษ์หมื่นฟุตมีต้นกำเนิดมาจากที่นี่ศิษย์ของเราบอกว่ามีสัตว์อสูรน้ำจำนวนนับไม่ถ้วนมารวมตัวกันที่นั่นทำให้เข้าถึงได้ยากมาก คลื่นทะเลมีกำลังแรงมากขึ้นเรื่อยๆถ้าการคาดเดาของเราถูกต้องสัตว์อสูรน้ำหมื่นฟุตยังคงอยู่ในระหว่างการตื่นจากการจำศีลหากเป็นเช่นนี้อาจใช้เวลาไม่เกิน2 วันที่มันจะตื่นตัวเต็มที่ เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นมันจะรับรู้ได้ในทันทีว่าพวกเราเป็นสิ่งแปลกปลอมในทะเลสาบและจะดำเนินการเพื่อกำจัดเราทุกคนมีสีหน้าเคร่งขรึมรู้สึกกดดันจากสัตว์อสูรน้ำขนาดยักษ์โจหยวนได้ถามขึ้นว่า แล้วเราฆ่ามันก่อนที่มันจะตื่นตัวสมบูรณ์ได้ไหม ฮะความคิดเด็กน้อยเจ้าจูเหลือบมองโจหยวนแล้วหัวเราะแม้ว่าการต่อสู้ของพวกเขาจะจบลงไปแล้วแต่เจ้าจูก็ยังโกรธแค้นอย่างเห็นได้ชัดเนื่องจากความพ่ายแพ้อย่างยับเยินของยอดเขาแห่งดาบดังนั้นจึงไม่มีทางที่เขาจะปล่อยให้โอกาสในการเสียดสีโจหยวนนั้นหลุดลอยไปโจหยวนโต้ตอบอย่างไม่ปราณี ก็แค่คำพูดของคนขี้แพ้ท่าทีเจ้าจูเปลี่ยนเป็นสีเขียวด้วยความโกรธโจหยวนเพิกเฉยต่อเขามองไปที่หลี่ชิงซานหลี่ชิงซานส่ายหัวและอธิบายว่า อย่างแรกเลย เรามีเวลาไม่พอ มันซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกสุดของทะเลสาบ ในขณะที่เราจะเคลื่อนที่ช้า และกินกำลังในการเคลื่อนไหวในทะเลสาบทำให้ไม่สามารถอยู่ได้นานในนั้น ดังนั้นเราจึงไม่สามารถเข้าไปในส่วนลึกเพื่อฆ่ามันได้ นอกจากนี้ยังมีสัตว์อสูรน้ำจำนวนนับไม่ถ้วนคอยปกป้องมันอยู่ มีสัตว์อสูรน้ำพันฟุตคอยปกป้องมันอยู่อีกด้วย โจหยวนขมวดคิ้ว แรงกดดันในทะเลสาบไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขา เขาสามารถเดินเตร่ข้างในได้เป็นเวลานาน โดยเสียพลังเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่เขาไม่สามารถรับมือกับสัตว์อสูรน้ำพันฟุตที่ปกป้องมันอยู่ได้ ด้วยสถานการณ์ปัจจุบัน เราต้องรอให้สัตว์อสูรน้ำหมื่นฟุตตื่นตัวเต็มที่เสียก่อน ให้มันมาโจมตีในพื้นที่ที่เราอยู่ จากนั้นเราจะรวมกำลังกันเข้าต่อสู้กับมัน แม้ว่าสัตว์อสูรน้ำหมื่นฟุตจะน่าเกรงขาม แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเรา ที่จะต่อสู้กับมันหากพวกเราร่วมมือกัน ซางซุยซิวยิ้มกว้าง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกระหายในการต่อสู้ ไม่มีสัญญาณของความเกรงกลัวใดๆ ผู้ถูกเลือกคนอื่นๆก็พยักหน้า ผู้ที่สามารถเป็นผู้ถูกเลือกได้นั้นล้วนแต่เป็นบุคคลที่มีพรสวรรค์และมีความภาคภูมิใจ ไม่ได้หวาดกลัวกษัตริย์อสูรน้ำหมื่นฟุต ข้ามีคำถามอีกข้อ จู่ๆขงเซิ่งก็พูดขึ้น หากสัตว์อสูรน้ำหมื่นฟุตถูกพวกเราสังหาร เราจะแบ่งแก่นอสูรกันอย่างไร คำพูดเหล่านี้ทำให้ฝูงชนนั้นเงียบลงในทันที ในขณะที่ความปรารถนาอันแรงกล้าฉายชัดในดวงตาพวกเขา สัตว์อสูรน้ำพันฟุตนั้นสามารถทำให้เกิดการชำระ8มังกรแก่พวกเขาได้ แต่การชำระ9มังกรระดับสูงสุดยังไม่เคยปรากฏเลย กระทั่งจนถึงตอนนี้ ดังนั้นหลายคนจึงตั้งสมมุติฐานว่าจำเป็นต้องใช้แก่นอสูรที่มีคุณภาพสูงกว่า แก่นอสูรจากสัตว์อสูรน้ำหมื่นฟุตคงจะตอบโจทย์จากความต้องการนี้ได้อย่างแน่นอน กล่าวอีกนัยหนึ่งผู้ที่ได้รับแก่นอสูรน้ำหมื่นฟุตมา อาจจะบรรลุการชำระ9มังกรระดับสูงสุดก็ได้ ผู้ถูกเลือกปัจจุบันล้วนอยู่ในสภาวะเบิกเนตรชั้นที่9 พวกเขากำลังทำทุกสิ่งเท่าที่ทำได้เพื่อเสริมสร้างรากฐานของตน ในการเตรียมพร้อมสำหรับการก้าวเข้าสู่ขั้นสภาวะขุมพลังจิต ในระดับของพวกเขาการสร้างดาวพลังหยวนเพิ่มเติมทุกดวงในที่กักเก็บพลังตอนนี้ ต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาล การชำระเก้ามังกรนั้นจะส่งผลให้รากฐานพลังหยวนเติบโตอย่างมากอย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งเป็นสิ่งที่ล่อใจผู้ถูกเลือกไม่สามารถต้านทานมันได้เลย ความเงียบกินเวลาค่อนข้างนาน ก่อนในที่สุดหลีชิงซานจะทำลายความเงียบนั้นลง ผู้ใดก็ตามที่มีส่วนร่วมมากที่สุดจะได้รับ50ส่วนของแก่นอสูร ในขณะที่อีก50ส่วนที่เหลือจะถูกแบ่งให้กับผู้เข้าร่วมการต่อสู้ คนอื่นๆครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าเห็นด้วย นี่เป็นแรงจูงใจอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้ทุกคนนั้นต้องทำเต็มที่ พวกเขาก็ยังรู้ด้วยว่า อย่างน้อย 50% ของแก่นน้ำอสูรหมื่นฟุตนั้นจำเป็นต่อการใช้ชำระเก้ามังกร เมื่อเราทุกคนเห็นพ้องต้องกันแล้ว เราก็จะปฏิบัติตามแผนนี้ ในขณะที่เหล่าศิษย์ทั้ง7ยอดเขาเตรียมตัวและรออยู่ ผู้นำนิกายชิงหยางและเหล่าปรมาจารย์ก็เฝ้าดูอย่างใกล้ชิดนอกทะเลสาบหยวน ฮ่าฮ่า ชิงซานจากยอดเขาดอกบัวหิมะมีท่าทีเหมือนดังแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ซะจริง สายตาอันเฉียบคมของผู้นำนิกายชิงหยางสามารถมองเห็นทุกสิ่ง เขาเห็นถึงความสามารถของรีชิงซานในการชี้นำพันธมิตร ดังนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะชื่นชม ปรมาจารย์หลิวเหลียนยี่ยิ้มและกล่าวว่า ชิงซานอาจจะทำเกินขอบเขตไปหน่อย ความรับผิดชอบดังกล่าวควรเป็นของซูชิง ผู้นำนิกายชิงหยางส่ายหัวอย่างหมดหนทาง อย่าได้หวังพึ่งคนขี้เกียจให้รับหน้าที่เช่นนั้นเลย เนื่องจากผู้นำนิกายทราบดีถึงความขี้เกียจของซูชิง ก็ไม่ควรทำให้เกิดความวุ่นวายเช่นนี้ขึ้นมา ปรมาจารย์คิ้วขาวหัวเราะเขาหมายถึงสัตว์อสูรน้ำขนาดหมื่นฟุต เพราะผู้นำนิกายเป็นผู้ควบคุมปริมาณพลังมังกรต้นกำเนิดที่ไหลลงไปในทะเลสาบ สิ่งที่เขาต้องการก็คือปล่อยพลังเพิ่มเข้าไป เพื่อทำให้เกิดสัตว์อสูรน้ำขนาดหมื่นฟุตขึ้นมา ผู้นำนิกายชิงหยางถอนหายใจเบาๆก่อนจะพูดว่า แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์กำลังจะเปิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นเหล่าอัจฉริยะทั้งหมดในสวรรค์ชางซวนก็จะมารวมตัวกัน พายุโลหิตจะตามมาในไม่ช้า ข้าได้สร้างสัตว์อสูรน้ำหมื่นฟุตด้วยความตั้งใจที่จะฝึกฝนพวกเขา เราสามารถให้การปกป้องพวกเขาภายในนิกายนี้ได้ แต่เมื่อพวกเขาเข้าสู่แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์แล้ว พวกเขาคงจะต้องพึ่งพาแต่ตนเองเท่านั้น และความประมาทเพียงนิดก็อาจจะทำให้พวกเขาตายได้เลย สุดท้าย ภายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์นั้นก็เป็นสถานที่อันตรายอย่างแท้จริง พวกเขาไม่เพียงแต่ต้องเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรหยวนที่ดุร้ายมากมาย แต่ยังคงต้องระวังแผนการของอัจฉริยะของคนอื่นๆอีกด้วย เคยมีช่วงเวลาใดที่อัจฉริยะของนิกายของเราไม่ได้ถูกฝังไว้ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์กัน หากพวกเขาไม่สามารถผ่านการทดสอบนี้ไปได้ คงจะดีกว่า ที่พวกเขาไม่ต้องเข้าไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ คนอื่นๆต่างเงียบไปเมื่อได้ยินคำพูดของผู้นำนิกายชิงหยาง ในที่สุดพวกเขาก็พยักหน้า เข้าใจถึงสิ่งที่ทำ พวกเขาจ้องมองไปยังทะเลสาบหยวน มองดูเหล่าศิษย์ที่รวมตัวกันอยู่บนเกาะ ข้าหวังว่าเด็กเหล่านี้จะเข้าใจเจตนาของผู้นำนิกาย และไม่ทำให้พวกเราผิดหวัง เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 218 เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหก็กำลังจะจัดการสัตว์อสูรหมื่นฟุตนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดที่ถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ